สวัสดีค่ะ นานๆมาทีนะคะ Maxi dress นะคะ Maxi dress บอกได้เลยว่า VP183 นะคะ สวยมากๆเลย เป็นลูกไม้ทั้งชุดเลยนะคะ แบรนด์ Cutie minute นะคะ อกอยู่ที่ 44 นะคะ มี 3 สีด้วยกันนะคะ สีขาว สีเทาฟ้านะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะ บอกได้เลยว่าสวยทุกสีเลยนะคะ สินค้ามีน้อยด้วยนะคะ รอบอก 44 นะคะ เอว 44 สะโพก 48 นะคะ วงแขน 22 แขนยาว 10 นะคะ ขอบแขน 14 เดรสยาว 46 นะคะ บอกได้เลยว่าใส่ทำงานสวย ใส่ออกงานสวยนะคะ ไม่ได้ดูอลังวังเวอร์อะไรมากมายนะคะ ใส่แล้วดูดีนะคะ ใส่ทำงานได้เที่ยวได้นะคะ แล้วแต่สไตล์นะคะว่าใครจะใส่แบบไหนนะคะ บอกได้เลยว่ามีติดตู้ไว้ไม่เสียใจแน่นอนนะคะ ผ้าลูกไม้เกรดพรีเมียมนะคะ ลายลูกไม้สวยมากๆ ดีเทลนะคะ แต่งด้วยมุกสีเดียวกับชุดสุดหรูเลยนะคะ มาพร้อมเชือกผูกเอวให้ด้วยนะคะ ทักกันเข้ามาได้นะคะ 0818646823 ค่ะ